สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมนำคาถาศักดิ์สิทธิ์ ของท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์มาฝากทุกท่านกันนะครับ หัวข้อคาถานั้นเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ เข้าป่าผจญภัยปลอดภัยแน่นอนอันนี้เป็นพื้นฐานของข้อมูลคาถา ที่ผมได้มานะครับแต่ว่า อยากให้คิดไปในทางที่ กว้างๆที่สามารถจะใช้ได้ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นในการเดินทางไม่ได้หมายความว่า เดินทางในป่าอย่างเดียว เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็เป็นการที่เราจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ สามารถใช้คาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเราในการเดินทางได้นะครับแต่สมัยก่อนนั้นท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ท่าน เดินทางบิณฑบาตหรือธุดงค์ในป่าท่านก็ใช้คาถาบทนี้นะครับในการ ครองชีวิตอยู่ ในป่านะครับได้อย่างปลอดภัย ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดสวนขันตั้งอยู่ที่ตำบลสวนขันกิ่งอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช พระประหลัดคงเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับพระประหลัดคงเป็นลูกศิษย์ของพระครูกลายต่อมาลาสิกขาบทพระครูกลายจึงเสนอท่านพ่อคล้ายให้เป็นเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็เป็นตลอดมาเป็นเวลา 65 ปี จนถึงวันมรณภาพ ของท่านพ่อคล้าย นะครับ ท่านพ่อคล้ายเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ คนทางใต้เคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีวาจาสิทธิ์ พูดคำไหนเป็นคำนั้นไม่ว่า จะพูดในทางที่ ดุด่าว่ากล่าวสั่งสอนหรือจะเป็นการให้พรล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งสิ้น ท่านเป็นพระที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความเคารพแล้วก็เข้าหากราบไหว้พูดคุยนะครับ บทสวดนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับต้องขึ้นบทสวด นอบน้อมพระพุทธเจ้าก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นก็ท่องคาถาของท่านพ่อคล้ายนะครับดังนี้ พุทธังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควา ธัมมังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควา สังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควา ภาวนาไปเรื่อยๆนะครับภาวนาไปเรื่อยๆไม่บ่งบอกว่าต้องท่องบทเดียว2บท3บทนะครับเหมือนกับว่าเดินทางไปก็ภาวนาบทนี้ไปเรื่อยๆเดินทางไปก็ภาวนาไปเดินทางไปภาวนาไปอยู่ว่างๆนะครับไม่ทำอะไรมีสมาธิมีจิตจดจ่อ เราต้องการความปลอดภัยเราก็ภาวนาพุทธังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควา ธัมมังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควาสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภควาก็ภาวนาไปเรื่อยตลอดการเดินทางนะครับ คาถาบทนี้เป็นคาถาที่พ่อท่านคล้ายท่านใช้สวดภาวนาเวลาออกเดินทาง เดินธุดงค์ในป่าเดินบิณฑบาตหรือเมื่อจะเข้าผจญภัย เป็นคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านใช้มาตลอดเวลาเพราะว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ เดินธุดงค์ในป่าอยู่บ่อยๆจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าท่านจึงต้องใช้คาถาบทนี้ นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนี่เป็นที่เลื่องลือนะครับชาวบ้านเลื่องลือกันเลยว่าท่านเป็นพระที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คำว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นั้นมีตัวอย่างเช่น ฝนตกโรงมโนราเป็นวาจาสิทธิ์ของท่านพ่อคล้ายท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฝนมันตกที่โรงมโนรานะครับเหมือนกับว่า ท่านจะพูดว่าให้ฝนตกที่โรงมโนราฝนก็ตกที่โรงมโนราเท่านั้น นะครับตกที่นอกวัดที่โรงมโนราซึ่งก็เป็นไปตามคำพูดของท่านนะครับชาวบ้านก็ล่ำลือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์พูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือรถไฟออกไม่ได้ด้วยวาจาสิทธิ์ของท่านพ่อคล้ายนะครับ ท่านลืมสังฆติไว้ที่บ้านโยมนะท่านก็ใช้ให้ลูกศิษย์ไปเอา ลูกศิษย์ก็กลัวรถไฟจะออกแต่ท่านก็บอกว่ารถไฟต้องรอนะยังออกไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงรถไฟก็ยังไม่ออกนะครับจนลูกศิษย์ของท่านเนี่ยไปเอาสังฆติที่บ้านโยมมากลับมารถไฟจึงจะออกได้ก็ถือเป็นเรื่องที่เป็นวาจาสิทธิ์ของท่านนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ท่านพ่อคล้ายท่านเป็น พระอริยเจ้าผู้ล่วงรู้อนาคตก็คือบอกว่าท่านบอกไว้ว่าก่อนจะละสังขารนะวันใดเบอร์ออก03ตัว วันนั้นฉันสิ้นบุญนะครับก็เป็นไปตามวาจาสิทธิ์ของท่านเมื่อเบอร์ออก03ตัวนะครับท่านก็ มรณภาพนะครับเป็นไปตามนั้นนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผู้คนหรือชาวบ้านเนี่ยจะพูดกันด้วย เสียงเดียวกันว่าท่านพูดจาอะไรแล้วศักดิ์สิทธิ์มากเพราะท่านคล้ายจะพูดจากับทุกคนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ท่านมีอารมณ์เยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา ท่านมักจะให้พรกับทุกๆคนทุกๆญาติโยมทุกคนที่ไปที่วัดให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เป็นสุขให้เป็นสุขนะครับชาวบ้านต่างพากันกลัวคำตำหนิของท่านเพราะผู้ที่ถูกตำหนิทุกรายล้วนต้องพบกับความวิบัติ ชาวบ้านจึงหวังที่จะได้รับคำอวยพร เพราะคำเหล่านั้นเป็นการพยากรณ์ที่แม่นยำทั้งในทางที่ดี และในทางที่เสื่อมเสียนะถ้าท่านให้พร พรนั้นก็จะสำเร็จจริงๆถ้าท่านดุกล่าวว่ากล่าว ท่านก็จะ คนที่ดุถูกดุก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ และส่งท้ายทิ้งท้ายด้วยเหรียญของท่านนะครับ ทิ้งท้ายด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างหากันนะครับชันหมากนะครับก็คงหาไม่ได้แล้วนะสมัยนี้เพราะว่า ในยุคนั้นเนี่ยก็ใครที่สามารถเก็บไว้ได้ก็คงไม่ปล่อยออกมาง่ายๆนะครับถือเป็นเรื่องที่ หายากถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หายากชันหมากท่านพ่อคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ โอ้หาประมาณค่าไม่ได้นะครับณเวลานี้นะครับและผมทิ้งท้ายไว้เสมอทุกๆคลิปที่ทำออกมานะครับ ว่าการใช้คาถาให้เกิดผลนั้นผู้ใช้คาถานั้นต้องมีศีล นะครับต้องมีศีลผู้ใช้คาถาต้องพยายามรักษาศีลห้าให้ได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับ คาถาที่ใช้จึงจะเกิดผลผู้ใช้ต้องมีศรัทธามีความเชื่อมั่นต่อคาถาและครูบาอาจารย์เจ้าของคาถา นะครับคาถาจึงจะส่งผลนะครับผู้ใช้ต้องมีสมาธิ ขณะสวดต้องมีจิตจดจ่อกับคาถานั้นๆไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวกนะครับ ให้จิตใจมีสมาธิตั้งมั่นมากเท่าไร ก็ย่อมจะเห็นผลจากคาถานั้นมากเท่านั้นการที่เรา ใช้คาถาแล้วเราไปคิดเรื่องอื่นวอกแวกไปเรื่อยเปื่อยคาถาที่เราใช้มันก็จะไม่ส่งผลที่แท้จริงออกมานะครับเราต้องมีสมาธิ นะครับมีสมาธิตั้งมั่นกับคาถานั้นคาถานั้นจึงจะส่งผลที่ดีออกมานะครับ รวมทั้งสำคัญมากเลยเราจะใช้คาถาเราเป็นคนดีหรือไม่ การใช้คาถาให้ได้ผลตัวเรานั้นต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม การเป็นคนดีมีศีลธรรมนั้นประกอบไปด้วยสุจริตธรรมที่ดีทั้ง3คือคิดดีพูดดีทำดี ต้องเป็นผู้ที่นับถือศีลห้าเป็นอย่างน้อยอย่างต่ำนะครับเพราะว่ามันจะมีศีลห้ากับศีลแปด ถ้าเรานับถือศีลห้าได้คาถาที่เราใช้ก็จะได้ผลเร็วหรือได้ผลนะครับไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะครับไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักขโมยไม่หยิบต้องของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ไปวุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับลูกเมียของผู้อื่น นะครับไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงชาวบ้านหรือใครเขา ครับไม่เสพเครื่องดองของเมาทั้งหลายทั้งปวงและต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติถูกต้องตามหลักอริยธรรมตามหลักประเพณีที่ดีงามนะครับการประพฤติดีคิดดีทำดีพูดดีมีศีล ห้านะครับรวมแล้วก็คือเป็นคนดีมีศีลธรรมเมื่อเราเป็นคนดีมีศีลธรรม เราใช้คาถาใดๆก็แล้วแต่คาถานั้นก็จะส่งผลโดยตรง และรวดเร็ว นะครับ เราไม่ได้หมายความว่าใช้คาถาแล้วจะได้ผลทันทีทันใดต้องมีระยะเวลาด้วยครับโอเคนะครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ